มาแล้วครับมาแล้ว แม่ชมดาวนะพงเนาะ
ครับ
กับน้องละอองดาว วัยสามเดือน อ่าวัยสามเดือนนะ <laughs>
ยาวก็เกือบถึงแม่
ยาวคักยาวเหนียวอะไรพง โพดโพอีหลี
สูงจะมาจังนะ
อืม
ถ้าเกิดเพิ่นก็เก้าสิบเอ็ดแล้วเด้ครับ
สูงเลยมาจ้ะ
แม่นครับ
พอนครหลวงเลยเนาะ
กับพี่โทนมามื้อแรกครับ
พอนครหลวงเลยเนาะพอ
แม่นครับนครหลวงครับ
โอ้โห
ท้องท้องเพิ่นนี่สูงกว่าแม่แล้วครับ
อืม สุดยอด
สามเดือนสิบหกมื้อ
ใหญ่คักใหญ่แน่ สูงคักสูงแน่คุณนะ
เพิ่นเป็นร้อยๆครับเพิ่นสูง
พัฒนาการเพิ่นขึ้นซัดขึ้นซัดขึ้นเรื่อยๆมาพง
แม่นครับพี่โทนขึ้นเรื่อยๆเลยแหมพี่
อืม
ก็ก็แปลกตาอยู่เดะครับพี่
ครับ
ครับเพิ่นเพิ่นซัดขึ้นเร็วแหมครับ
ถ่ายงามถ่ายสวยพร้อม
ว่ามันควายสี่ห้าเดือนพู้นแหล้วผมว่า
เจอกันในสนามแน่นอนครับ นี่ เอฟ ซี มีพี่น้องจีบไปบ่พงหลายบ่
ก็ก็โทรเข้ามาหลายเดะครับพี่
โทรเข้ามาโยนบ่
ครับผมก็บอกว่า อั่น จักสนเข้าก่อน
อ๋อ
จักแปดเก้าเดือนครับค่อยมาเบิ่ง
ครับแต่เก้าเดือนเบิ่งพัฒนาการมันก่อนเนาะ
แม่นแม่นครับ
นี่ครับแม่แม่ชมดาวเป็นแม่ของ
คุณลือ
ขุนลือ นะครับแม่ของขุนลือ กับน้องอีกตัวหนึ่ง
อ่า จันเจ้าครับ
น้องจันเจ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะพงเนาะ
ครับ ครับอยู่ครับ
อยู่เหมือนเดิมอันนี้ตัวที่สาม มันใกล้ๆอีกรอบหนึ่งครับพูดนะ สูงยาวมากครับลำตัวตรงสี่เหลี่ยมเลยครับนี่ครับพูดนะ โหดโพ่งโพ่งหมกแตง <laughs> สอนคักแน่ นี่ครับ แม่เพิ่นก็สูงเท่าไหร่ครับพงฮะ
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
พูดนะร้อยห้าสิบเจ็ดครับ ลูกนี่ร้อยหกสิบนี่ ต้องสูงกว่าแม่อยู่แล้วนะพงเนาะ <laughs> ต้องได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับผมไปกับแม่อยู่ครับผม
นะครับ คอกควาย ของพงนะครับโชคธนคุณฟาร์มควายงามนะครับฝากติดตามด้วยครับ